เสียงปรบมือดังครับให้กับเซฮุนซูโฮเฉินชานยอลและซิ่วหมินครับ
자, 하나, 둘, 하나, 둘, 셋.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ We are
어? We are EXO.
we are EXO. 안녕하세요, 엑소입니다. 네.
사진 먼저
สวัสดีครับผมชื่อวินครับ
와우.
ซิวินนะคะ
สวัสดีครับผมเชนครับ สวัสดีครับผมชื่อซูครับ
สวัสดีครับผมชานยอลครับ
สวัสดีครับผมเป็นน้องเล็กขี้อายเซฮุนครับ
น้องเล็กที่อายคุณเซฮุนนะคะ
ครับโอ้โหคุณเซฮุนนะฮะมาถึงก็พูดภาษาไทยชัดเลยนะครับแล้วก็พูดได้เยอะด้วยนะฮะก่อนอื่นถามนิดนึงดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนครับ exo ไม่ได้เดินทางมาเมืองไทยสักพักหนึ่งแล้วมาครั้งที่แล้วเนี่ยก็มาพร้อมกับการเปิดคอนเสิร์ตแต่มาครั้งนี้เนี่ยแตกต่างจากครั้งอื่นๆยังไงครับ
네, 저희 엑소가 태국, 어, 태국의 동남아시아에서 가장 큰 nature republic 매장이 오픈된다고 해서 저희가 nature republic 모델인 만큼 이렇게 불이 나게 어제 정말 비행기를 타고 태국에 날아왔습니다.
พอดีพวกเรานะคะ ในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์ของ Nature Republic นะคะ ได้ข่าวว่า Nature Republic นะคะ ได้เปิดสาขาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็เลยรีบมาหาทุกคนนะคะ
ครับ
พอดีขึ้นเครื่องมาถึงที่นี่เมื่อคืนค่ะ
ครับนะฮะก็ถือว่าเป็นการมาฉลองสาขาใหม่แล้วก็เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับได้ยินมาว่าหลังจากงานแถลงข่าววันนี้เนี่ยนะครับจะมีโอกาสได้พบกับแฟนๆด้วยที่บริเวณลานด้านหน้านะครับร้าน Nature Republic นะครับสาขาใหม่ของเรารู้สึกไงบ้างครับ
어, 우선 저희가 이제 또 오랜만에 태국에 방문했고, 그리고 예전에 이제 처음 데뷔했을 때 태국에 프로모션 차 와서 공연도 하고, 그리고 이렇게 팬 여러분들도 만났었는데 또 오랜만에 이렇게 태국 팬 여러분들과 이렇게 어, 얼굴을 마주하면서 또 즐거운 시간을 보낼 수 있다고 생각하니까 지금 굉장히 설레고 있고요. 얼른 사인을 하고 싶습니다.
คุณชานยอลบอกว่าไม่ได้มาเมืองไทยนานมากเลยนะคะ แล้วเขาจำได้ว่าประเทศไทยมีความหมายสำหรับพวกเขามากๆ เพราะว่าเป็นประเทศที่เขาจำได้ตั้งแต่การที่หลังจากที่เดบิวต์มาค่ะ
ครับ
เขามีโอกาสมาประเทศไทยเพื่อที่จะมาโปรโมทค่ะ แล้วก็เจอแฟนคลับใกล้ชิดมากๆ
ครับ
แล้วพอวันนี้ทราบว่ามีโอกาสเจอแฟนคลับใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งเขารู้สึกตื่นเต้นมากๆ อยากรีบแจกลายเซ็นให้ทุกคนเลย
ใช่นะครับแสดงว่าเดี๋ยวเราจะมีงาน fansign กันต่อนะครับซึ่งต้องบอกทั้งห้าหนุ่มเลยนะครับว่าไม่ใช่แค่พวกคุณที่ตื่นเต้นนะครับเรา เอ็กซ์ โอ แอล นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนก็ตื่นเต้นเช่นเดียวกันเพราะวันนี้เรียกได้ว่าพี่ๆสื่อมวลชนมากันเยอะเลยทีเดียวนะฮะช่วงปีที่ผ่านมานะครับปี สองพันสิบห้า พวกคุณทำงานอย่างหนักนะครับในการออกอัลบั้มรวมไปถึงการจัดคอนเสิร์ตครับไม่ว่าจะเป็นในเอเชียนะครับแล้วก็อเมริกาใต้นะครับเห็นว่ายุ่งกันมากแล้วก็ทำงานด้านอื่นๆอีกด้วยมีวิธีการดูแลผิวยังไงบ้างครับของ
네, 저희가 이제 어, 네, 많은 스케줄로 인해서 저희가 이제 몸도 피곤하지만 사실 피부도 막 굉장히 많이 피곤하거든요. 그럴 때는 저희가 이제 네이처 리퍼블릭에 보면은 알로에 soothing gel도 있고 아니면 뭐 저희 수분 크림들도 있고 다양한 라인들이 있기 때문에 저희들도 네이처 리퍼블릭의 모델인 만큼 네이처 리퍼블릭의 제품으로 저희도 피부 관리를 합니다.
คุณเฉินบอกว่าเวลาเราทำงานหนักๆนะคะ ร่างกายเราเหนื่อยนะคะ แต่ผิวเราก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าต้องรักษาดูแลผิวนะคะ
ครับ
ด้วย Aloe Vera Soothing Gel นะคะหรือเป็น
ครับ
Super Aqua Max Moisture Cream เนี่ยเขาบอกว่ามีหลายผลิตภัณฑ์ที่เขารักมากๆ เขาบอกว่าในฐานะที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Nature Republic แล้วเขารู้สึกภาคภูมิใจมากๆเขาก็เลยขยันใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะ
ครับ
잠을 많이 자면 됩니다.
ทุกคนต้องขยันนะคะ หาเวลาพักผ่อนเยอะๆนะคะ
ครับ
맞습 니다.
ค่ะ ถูกต้องค่ะคุณชานยอลบอก
นะนอก นอกจากจะพักผ่อนแล้วนะครับก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีด้วยนะครับ